Hi guys สไตล์เดียสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับรายการกินไปสไตล์เดียวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะ น้องสไตล์เดียคนนี้นะคะ ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้น้องสไตล์เดียนะคะทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอจากน้องสไตล์เดียด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาค่ะทุกคนในส่วนของวันนี้นะคะ ทุกคนแพนกล้องมาค่ะพี่ปิ่นในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหมูกระทะนะคะ ทุกคนก็จะคีบให้คนแก่ก่อนนะคะ จะบอกว่าเกริ่นก่อนนะคะ ว่าหมูกระทะนี้นะคะ โลละ ไม่รู้ว่าที่อื่นโลละเท่าไหร่แต่ที่นี่นะคะ อยู่บ้านเรานะคะ โลละร้อยห้าสิบค่ะทุกคนแถมผักด้วยเนาะอืมนี่ดูสิอันนี้ก็จะคีบให้คนแก่ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเออแบบ นี่นะคะอืมหมูยั่วๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะทำการพลิกค่ะ อืม อืมจะคีบให้คนแก่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมูนุ่มนะคะ ทุกคนเป็นหมูหมักนะคะ ทุกคนนี่ หมูนุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะพี่ปิ่นมันหมูนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นผักบุ้งผักกาดแล้วก็จะมีในส่วนของปลาหมึก อันนี้เขาไม่รู้ว่าปลาหมึกอะไรนะคะนี่แล้วก็จะมีในส่วนของสบายนางนะคะนี่นะคะใหญ่ตอนใหญ่ๆเลยค่ะเราจะตัดให้คนแก่นะคะเพราะว่าคนแก่ไม่มีฟันเนาะทุกคนโอเคค่ะมันก็จะบอกว่าไฟแรงไม่ไหวแซวไฟเออมันดูดิทุกคนดูเดี๋ยวเราให้สุกก่อนบอกว่าหิวก็หิวมาก ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็นี่ตักให้คนแก่นะคะแล้วจะแล้วก็ให้คนแก่แล้วก็ลุงเรานะคะ ทุกคนสองถ้วยเนาะน้ำจิ้มก็น่าจะราดเลยนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มวันนี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มในส่วนของน้ำจิ้มวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มแชมป์นะคะ จะบอกว่าคือ the best original มากนะคะ ในส่วนของที่จะบอกว่ายกให้อันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ คือน้ำจิ้มแชมป์นะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าคือเรารีวิวให้เฉยๆนะคะ เพราะว่าเราชอบมากนะคะ แล้วก็รองมาจากอันดับสองนะคะ ก็เป็นในส่วนของพันท้ายนรสิงห์นะคะทุกคนเขาบอกว่าน้ำจิ้มซุกี้ย่างเกาหลีนะคะ ของแชมป์เนาะนี่ดูคนใกล้ๆนี่นะคะ ปริมาณสุทธิห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่ฝากเอาอกเลยจ้ะแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มของร้านหมูกระทะนะคะเขาให้ประมาณมาประมาณสองถุงนะคะ ทุกคนแต่ว่าอันนี้ใส่ถ้วยไปละทุกคนดูหน้าตาเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหนนะคะ ทุกคนขออนุญาตยืมช้อนยืมช้อนก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะว้าย เราจะเดี๋ยวเราจะอ่า ไอ test ให้ดูนะคะ ว่าน้ำจิ้มอันไหนแบบจะเลิศนะคะว่าจะผสมกันเนี่ยจะเลิศขนาดไหนเนาะ ไป โอเคค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มร้านนะคะจะบอกว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ขออนุญาตตักนิดนึงนี่ค่ะทุกคนน้ำจิ้มร้านค่ะ อืม อืม น้ำจิ้มของร้านหมูกระทะนี้นะคะมีความเปรี้ยวนำนะคะทุกคนเปรี้ยวแบบออก เผ็ดหวานนะคะทุกคนก็ก็ในส่วนของน้ำจิ้ม แชมป์นะคะทุกคนนี่ น้ำจิ้มแชมป์จ้ะ อืม กลมกล่อม the best ยกให้
บูดไหม บูดไหม บูดไหม
แต่ให้คนแก่
เดี๋ยวมันไม่ต้องเอาสุกมาก เอาแค่แบบพอนั้นก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะเหนียว
อ๋อเพราะว่าคนแก่ไม่มีฟันนะคะถ้าสุกมากเกินมันจะแข็งเนาะมันจะเหนียว นั่นก็สุกแล้ว
ถ่ายรีเสิร์ช
เอออีเซอร์ กูจะเป็นเซเลบละเซเลบริตี้ละ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนลืมค่ะ นี่ค่ะวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นหน่อยค่ะพี่เนย โอเคแล้วก็ในส่วนของวุ้นเส้นอันนี้นะคะเป็นตากิเลสคู่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะเป็นกิเลนคู่นะคะราคาอยู่ที่เอ้ยยี่สิบบาทค่ะเดี๋ยวจะตักใส่กระมังซักผ้านะคะทุกคนนี่ แล้วก็เทไปค่ะทุกคน เทค่ะ แล้วก็ทำการตัดให้มันสั้นลงกว่านี้นิดนึงแล้วก็ทิ้งลงไปค่ะแล้วค่อยมาเก็บทีหลัง นี่ค่ะตัดนะคะทุกคน อย่าดราม่านะคะล้างมือแล้วเนาะ นี่
พี่พี่พี่หันกล้องไปทางอื่นจะขี้แหกจะพวก
ตัดค่ะ ตัดค่ะทุกคนล้างมือแล้วนะคะขอความอภัยที่แบบ อนามัยนะคะครัวไม่ต้องลงจ้ากูล้างมือแล้วจ้ะ นี่ค่ะก็ตัดแล้วนะคะทุกคน ตัดไปค่ะตัดไปค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้แล้วพอพอตัดเสร็จแล้วนะคะจะบอกว่าน้ำกระเด็นไม่ไหวแซวนะคะก็ทำการเทลงไปค่ะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ อยากจะบอกว่าไม่ได้กินนานแล้วพี่เนยจุ่มให้หน่อย คือน้องสไตล์เดียไม่ได้กินนานแล้วทุกคนดูสิ นี่นะคะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะจะบอกว่าไม่ได้กินนานแล้วหิวมากแบบ I love หมูกระทะ I love บาร์บีคิวค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นหมูนะคะหน้าตาก็จะมีผสมไปนะคะ
เอาเอาปูอัดใส่ให้ย่าดิ
หมูหมักงานะคะทุกคนหมูหมักงาหมู แล้วก็มีเบคอนไม่รู้เขาเรียกว่าเบคอนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
สามชั้น
สามชั้นนะคะทุกคนนี่สามชั้นนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ ตับอาจจะอันนี้ก็จะเป็นตับนะคะทุกคนนี่
สุกแล้วเนย
เขาไม่รู้เรียกว่าแล้วกลิ่นเหรอไม่รู้ดิไม่ใช่ตับอะ
เจียงจี
เส้นจี้เหรอ
คือหำของวัว เอ้ยหำของหมู
เอาเหรอ อ๋อไม่รู้ค่ะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
สุกแล้ว
แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ลืมคีบค่ะ ใส่สองถ้วยค่ะพี่เนย
พริก
เออนี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะทุกคนเพราะว่า
ดูวุ่นวายมาก
วุ่นวายไม่ไหวแซว
ใส่ผักไหม
ถ้วยหนึ่งใส่ถ้วยหนึ่งไม่ใส่
ใส่ไปเลยค่ะพี่เนย แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ค่ะแท้แดน นี่ค่ะยูนะคะ จะเป็นในส่วนของจะมีขออนุญาตจับนะคะเพราะเรามือแล้วอะปลาหมึกนะคะ ทุกคนนี่ปลาหมึกเขาที่เขาทำใส่เย็นตาโฟนะคะ แล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบใช่ไหมคะไม่มีปลาหมึกกรอบนะคะ แล้วก็ปลาหมึกที่เขาหั่นมาแล้วนะคะ แต่เรามาตัดนะคะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ
เอาวุ้นเส้นใส่เขานะ
แต่ว่าเราตัดแล้วแล้วก็จะเป็นในส่วนของปลาหมึก
เอาวุ้นเส้นใส่เออใส่เลย
ปลาหมึกอะไรเขาเรียกไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยปลาหมึกที่แบบเป็นปลาๆอ่ะก็คือสบายนางนะคะ แล้วก็ปูอัดนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็รอให้มันทำการสุกก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวตักขึ้นให้ดูเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวตักให้คนเสียกันนะคะ ทุกคนเต็มเตาแล้วนะคะรอมันทำสุกนะคะ ทุกคนนี่เฮ้ย
โอ้ยลุงกรอบเขาไม่ไหวหรอก
ลุงบอกว่ากินไม่ได้มันเหนียว
ปูอัดเอาปูอัดได้แล้ว
ปลาหมึกเอามาอย่าใส่ปลาหมึกให้กรอบนะ
อย่าใส่เขา
โอเคกินปลาหมึกไม่ได้เออปลาหมึกเอาออก
แล้วน้ำแข็งหนูไม่เห็นเอากระติกน้อยมาใส่นะละลายมาแล้วนะ
เนยอันนั้นด้วยนะเอา
น้ำน้ำ
อ่ะ
ออกมาเลยนะเขาเคี้ยวไม่ขาดหรอก
ก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
อืม
นี่ค่ะทุกคนสบายนาง ยั่วๆอืมพอดูน้ำจิ้ม
หนูวางล่างแล้วนะ
อืมฉ่ำมาก
มันกี่โมงแล้วสามโมงแล้วนะยังไม่มาเลย
ใส่ค่ะนุ่น
หกแล้วนะน้ำอ่ะ ละลายหมดแล้วกินเลย
โอ้ยยั่วๆค่ะทุกคนแบบบ้านๆฟิลฟิล
กินมากินอันนี้สดแล้วอะ
ผักสด
อืม
มันชอบกินผักลวกมันเลี่ยน
ซาซิมิหมูกระทะ
แต่ทีนี้หมดแล้ว น้ำน้อยแต่ป้าซอสตายอีก
อืมทุกคน ค่ะทุกคน
โอ้ยโอ้ย
อืม นี่คือ ปลาหมึก
อืม
ช่ำๆ หิวไม่ได้กินไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยหมูกระทะ นี่ค่ะ วุ้นเส้น
ต้องน้ำจิ้มเราเองน้ำจิ้มเขามันไม่อร่อยเลย จนว่าแชมป์อร่อย อืม
น้ำจิ้มเขามันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่อร่อย
อร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย มันจะกินตับอืมทุกคนดู ตับ จูหมู <laughs> นี่ค่ะจุหมูค่ะทุกคน โอ้ยหมูเป็นง่อย
อยู่นู่นอ่ะกินบ่อยกรุงเทพอ่ะ จ้าไปทำงานอ่ะกินบ่อย
อืม เลิศมาก
ห้าสิบนะอร่อย
อืม ชื่อน่าจะแพงแหละแต่ว่า แล้วแต่ที่นั้นหนูว่า
อืมได้เยอะ
อืมปลาหมึก
ไปเลยไปเลย เลย
อืม เชื่อ
เครียด
เออยวางของกินน้ำแดงดิหมดยัง
คำใหญ่ๆทุกคน อืม
ย่างไม่ทันใจก็ต้มซะเลย
อืมทุกคนดูคำ อืม
อืม
อืม โอ้ my goodness
ผักใส่สิเนาะมันไม่ชอบกินผักกันเลย
อืม ทุกคนดูปลาหมึกนี่
ไม่ได้หั่น
ยังไม่หั่นเลยเป็นวง อ๋อ ร้อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ใส่ใบน้ำมาใส่ของนี้หน่อย
สี่โมงแล้วค่ะ
อืมใส่ใบน้ำมาใส่ของนี้หน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนที่มันใส่ไอ้น้ำน้ำซุปใส่ดีนะ
ถ้าหามันไม่เจอก็มีอย่างเดียวบ้านมันอะบ้านมัน
อืม
บ้านไอรินอะ
อืม หามันไม่เจอ
อืม อือหือ ยูอะสับ เป็นน้ำจิ้มไหม กระจูหมู
มันไปไอ้เนยมันก็ ไปแป๊บเดียวมันก็มา อืมไปไปกินอ่ะ ตีไม่ตีก็ตีตีน่ะ
ค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าดี
อืม
โอ้ยเตอถามกินข้าวยังอะไรยังบอกไม่กินอ่ะก็ให้ตักข้าวมาให้กิน
เลี้ยงน้องอ่ะ
นี่ค่ะทุกคน the best อื้อหือที่สุด
เขาทานเนี่ยแรงผ่าน ผ่านมาก็แรงนะ
เนี่ย the best ละ ดูเส้น ตืดนะทุกคนดูดิ อือหือ
นะ
ตบท้ายด้วยมันหมูทุกคนดูนี่ โอ
อีวอนขอกิ้นมั่ง
ยมันเกลียมทุกคนดูมันเกลียมมันเกลียวแบบ อิสมาลาเอลทุกคนดูสิ
อีวอน
ตัดค่ะเราจะทำการตัดนะ
แบ่งกันคนละครึ่ง
กรรไกรตัดนะ ตัวนี้คือกรรไกรตัดหมอยนะคะต้องพูดเล่นค่ะทุกคน
อุ้ยตัดแบบนั้นดิ
ตัดที่อะไรล่ะ
ตัดคนละครึ่งฝั่งนั้น
ก็คนละครึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ตัดตรงนะเออ
เนี่ย นี่ค่ะทุกคน คนดูอือหือ ตัดยากจัง เหนียวมันหีคนแก่เลย
อืมเทพ
คุณดูสิ ทรหดมาก
ใหญ่มึงไปเทน้ำใส่กระมังมัน กระมัง
โอ้นี่
กระแป๋งก็ได้
อืม จน โอ้ยทุกคนนี่ดูค่ะ แผนกล้องมาค่ะพี่ใหญ่ <laughs> ดูค่ะทุกคนนี่
เห็นหน้าอีบอลไหมนะ
เดี๋ยวจะบอกว่าคือรสมากค่ะ มันหมูค่ะทุกคนตบท้ายด้วยคือรส น้ำจิ้มผสมกันคือมัน
เห็น
คือแบบ the best แบบว่า อื้อหือทุกคนดู
จับสองมือดิใหญ่
อืม
เออ
อือหือ อืม
เห็นหน้าอีบอลไหมนะ
ทุกคนดู ซดน้ำจิ้มค่ะ อืม มันแซ่บมันยั่วว่ะ อืมกลิ่นกระเทียมแบบ อ่อนๆมันจะมีความแบบว่า ไม่กลิ่นกระเทียมทุกคนดูกลิ่นกระเทียมนี่ ราคาเท่าไหร่คะพี่ปิ่น ห้าสิบบาทค่ะทุกคน มันก็ดีนิดนึงนะคะก็อันนี้ก็หมดแล้วค่ะพี่พี่ใหญ่แผ่นกล้องมาค่ะพี่ใหญ่แผ่นกล้องมาค่ะนี่ค่ะทุกคนหมดแล้ว ทุกอย่างค่ะจะเก็บร้านแล้วนะคะทุกคนก็ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอจากน้อง STYLE'DIA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ลาไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะอีกคนกินไป STYLE'DIA นะคะก็เจอกันอีคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
หมูหมูนิ่มเลย
อีคลิปหน้า อีคลิปหน้า อีคลิปหน้า
เยอะๆจ้า ตากล้องค่ะบ๊ายบายได้บ๊ายบาย